ครับสวัสดีครับ ผมร้านจกโต๊ะเดียวครับ ตอนนี้เกิดโรควิกฤต โควิด-19 นี้ท่านผู้ชมที่มาทานที่ร้านไม่ได้ แต่ร้านจกโต๊ะเดียวตอนนี้มีทำของห่อ เลยเรียก LINE MAN Grab หรือเดลิเวอรี่มารับก็ได้ อยากจะแนะนำอาหารก็คือเกี๊ยวกุ้งปลาหิมะ ก้ามปูผัดพริกไทยดำ ข้าวผัดโบราณ ของหวานก็คือเผือกหิมะ แล้วแต่อย่างอื่นอะไรก็ได้ครับ โทรทางเบอร์โทรศัพท์ 081 919 9468 02 221 4075 ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ